เด็ดรอบวันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมพูดคุยกันค่ะกับคุณสุโชติ ธีระวรรณรัตน์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล. KGI ประเทศไทยอยู่ในสายแล้วคุณสุโชติสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เปิดตลาดมาเช้านี้ไม่ค่อยสดใสเลยแกว่งตัวในกรอบค่อนข้างแคบวันนี้ประเมินสถานการณ์อย่างไรแล้วก็มีคำแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับตลาดหุ้นไทยเองคงจะเป็นลักษณะของความค่อนข้างจะผันผวนสักนิดนึงนะครับแล้วก็นักลงทุนคงจะเลือกที่จะ
ค่ะ
wait and see ก่อนนะครับโดยจะมี2ปัจจัยหลักๆที่อาจจะเข้ามามีผลกระทบกับตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะครับปัจจัยแรกเป็นปัจจัยระหว่างปัจจัยต่างประเทศนะครับก็คือในเรื่องของการโต้วาทีระหว่างทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ทางโจไบเดนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเริ่มไปแล้วเช้าวันนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับตรงนี้ก็คงจะต้องติดตามข่าวสารสักนิดนึงนะฮะเพื่อประเมินในเรื่องของคะแนนนิยมที่จะออกมานะครับว่าจะออกมาในทิศทางไหนซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบกับตลาดหุ้นได้นะครับเลยทำให้ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่นักลงทุนเลือกที่จะ
อืม
wait and see กันก่อน นะครับแล้วก็สำหรับปัจจัยในประเทศไทยเองนะครับบ่ายวันนี้ทางแบงก์ชาตินะครับก็จะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจเดือนสิงหาซึ่งน่าจะส่งสัญญาณการเห็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นแบบช้าๆนะครับเทียบกับเดือนก่อนหน้านะครับน่าจะพ้นจุดที่แย่ที่สุดไปแล้วนั่นเองนะครับสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจไทยนะครับซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้มีนัยยะมากนักกับตลาดหุ้นนะครับไม่น่ามีนัยยะมากนักเพราะว่านักลงทุนน่าจะ
ค่ะ
price in ไปพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าปัจจัยหนึ่งที่อาจจะมีผลวันนี้ค่อนข้างมีนัยยะเลยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเลือกที่จะ wait and see ก็คือในเรื่องของเกม short selling นะครับซึ่งจะกลับมามีผลใช้เป็นปกตินะครับในวันพรุ่งนี้วันที่1ตุลาคมเป็นวันแรกนะครับก็อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเลือกที่จะ
อืม
wait and see ก่อนเพื่อรอดูผลนะครับว่าหลังจากที่กลับมาใช้มาตรการตามเดิมแล้วเนี่ยผลกระทบกับความผันผวนของตลาดหุ้นไทยจะมากน้อยเพียงใดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองนะครับเชื่อว่า SET Index เป็นลักษณะของการ sideway ออกข้างนะครับแล้วก็ภาพระยะกลางยังคงเป็นการ sideway down อยู่นะครับแนวรับนะครับแนวรับผมมองแนวรับแรกวันนี้อยู่ที่1250ถัดไปอยู่จุดสำคัญอยู่ที่1240ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของแนวต้านนะครับถ้าจะมีภาพของการฟื้นตัวได้ระหว่างวันนะครับผมมองแนวต้านเนี่ยจะอยู่แถวๆบริเวณ 1,265 จนถึง 1,270 นะครับ
ค่ะช่วงนี้ซื้อหุ้นได้ไหมคะคุณสุโชติคะ
ครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยภาพระยะกลางคือ sideway down นะครับถามว่าซื้อหุ้นได้ไหมนะครับเป็นลักษณะของการเก็งกำไรที่แนวรับนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าจะเป็นลักษณะของ
อืม ค่ะ
sideway down และจะมีการสลับ rebound ระหว่างทาง นะครับเป็นการสลับ rebound ในเทรนขาลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนในหุ้นช่วงนี้นะครับสำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเนี่ยรอซื้อเมื่อย่อตัวนะครับแต่สำหรับนักเก็งกำไรระยะสั้นนะครับรอซื้อที่แนวรับแล้วก็ถ้ามีภาพของการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมาก็จะเป็นจังหวะของในเรื่องการล็อกกำไรขึ้นมานะครับ
อืมวันนี้พอจะมีหุ้นแนะนำมาฝากแฟนๆรายการหน่อยไหมคะ
ครับก็ผมเลือกเป็นหุ้นที่น่าจะ downside ต่ำนะครับเลือกเป็นหุ้น
ค่ะ
Gulf นะครับโรงไฟฟ้านะครับตัว Gulf นะครับถามว่าทำไมเลือกหุ้น Gulf นะครับก็ประเด็นแรกเลยนะครับราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมาตลอดทางในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่มีการประกาศเพิ่มทุนนะครับที่30บาทนะครับแล้วก็ราคาบนกระดานเนี่ยก็ลงมาที่ราคาเพิ่มทุนพอดีตรงใกล้ๆ30บาทนะเพราะฉะนั้นประเด็นแรกปัจจัยลบที่เกิดขึ้นก็กดดันราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาน่าจะจบแล้วหลังจากที่เพิ่มทุนเสร็จสิ้นหุ้นลูกเข้าเทรดแล้วนะครับแล้วก็ประเมินแรงขายได้แล้วนะครับประเด็นที่2นะครับเพิ่มทุนเสร็จปุ๊บนะครับการลงทุนทยอยประกาศมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่เยอรมนีซึ่งเร็วกว่าคาดนะครับเดิมเนี่ยเราคาดว่าน่าจะเข้ามาปลายปีแล้วก็โรงไฟฟ้าหินกองที่ร่วมทุนกับทางหุ้นโรงไฟฟ้าราชบุรีนะครับตรงนี้ก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับในเรื่องการเริ่มลงทุนเพราะฉะนั้นก็คือเพิ่มทุนเพื่อลงทุนนั่นเองนะครับสำหรับหุ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Gulf นะครับ downside 30 บาทอย่างที่บอกคงจะเป็นจิตวิทยาสำคัญนะครับจิตวิทยาสำคัญตรง30 บาทเพราะฉะนั้นผมมอง downside น่าจะไม่เยอะนะครับมองในเรื่องของการ rebound กลับนะครับแนวต้านแรก32 บาทนะครับพ้น32 บาทได้ถัดไปจะอยู่ตรง33 บาทนะครับโดย33 บาทเนี่ยจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย200 วันซึ่งก็คงจะเป็นต้านสำคัญนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวรับนะครับรับแรก31จุด stop loss คือ30นะครับในส่วนของราคาเหมาะสมเนี่ยที่ฝ่าย research เราประเมินไว้คือ 39.5 นะครับ
โอเคได้ค่ะคุณสุโชติวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุโชติธีรวรรณรัตน์นะคะจากบล. KGI ประเทศไทยค่ะประเมินทั้งภาพรวมตลาดแล้วก็มีหุ้นแนะนำหุ้นเด็ดประจำวันนี้มาฝากกันด้วยนั่นก็คือ Gulf Energy นั่นเองนะคะราคาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็แกว่งๆแถวๆประมาณสัก31บาท31สลึงนะคะอยู่แถวนี้อาจจะเหวี่ยงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นักนะคะแล้วก็การดีเบตของประธานาธิบดีสหรัฐเองเนี่ยเมื่อสักครู่นี้แอบเข้าไปอ่านข่าวมาคุณผู้ชมเขาดีเบตกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซัดกันเละอยู่เหมือนกันนะคะถึงขั้นไบเดนนี่ไม่พอใจเลยค่ะมีการต่อว่าแล้วก็โจมตีประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าคุณเนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่เลวร้ายที่สุดที่อเมริกาเคยมีมาก็ไม่รู้ว่ารอบแรกเดือดขนาดนี้อีก2รอบนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างก็รอลุ้นกันว่าคืนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐจะตอบรับกันอย่างไรด้วยค่ะนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในช่วงหุ้นเด็ดรอบวันค่ะ